สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับวันนี้เอกสรวิศทำเลทอง Channel นะครับ ซื้อขายบ้านและที่ดินราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงครับผมวันนี้ พามาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับตัวนี้ก็เป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องโถงแล้วก็2ที่จอดรถนะครับตัวนี้ก็เป็นบ้านปูนมาตรฐานเลยครับผม เนื้อที่ทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อที่ทั้งหมด340ตารางวาครับพร้อมรอบๆขอบชิด กำแพงสำเร็จนะครับแข็งแรงทนทานเลยเป็นที่2โฉนดติดกันนะครับ อีกแปลง180ตารางวามีบ้านพร้อมที่นะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งเนื้อที่160ตารางวานะครับก็เป็นที่เปล่าแล้วก็ล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้วกำแพงสำเร็จไว้สวยงามแล้วนะครับตัวนี้ก็มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับอินเทอร์เน็ตผ่านนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นที่160ตารางวาครับผม ก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้อีกหลายหลังครับ พร้อมกำแพง สำเร็จนะครับสวยงามเลย ด้านหลังก็จะ ไปติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ก็ ละแวกนี้ก็จะเป็นละแวกชุมชนใหญ่นะครับมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายครับผมประมาณ45หลังคาเรือนเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้าน แปลง180ก็จะเป็นตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงประกอบกันนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น แปลงตัวบ้านที่ขายนะครับ ตัวนี้ ก็บ้านเลขที่สวยเลยครับผม188 หมู่ 8 นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า ทำไว้สวยงามเลยครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามพร้อมรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ประตูบานเลื่อนแข็งแรงทนทานครับ แล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยคือถนนเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เส้น บ้านรางม่วงถ้ำสิงโตทองนะครับ เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ400 เมตรนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นถนน เส้นรางม่วงหนองชนางนะครับ เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ 400 เมตรเช่นเดียวกัน เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ เข้าออกได้ 4 ช่องทางเลยด้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันครับผม ตรงนี้ก็น้ำไฟ เรียกว่าพร้อมเสร็จสรรพนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น ลานถนนคอนกรีตนะครับ ที่ว่าเทไว้มาตรฐานเลย 8 เมตร เข้ามาในบ้านนะครับ เข้ามาก็รู้สึกถึงความร่มเย็นนะครับ ร่มเย็นเป็นสุขเลย แล้วก็เข้ามาตอนนี้จะเป็นหมากเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นแผ่บารมีครับผม อยู่หน้าบ้านเลย เรียกว่าร่มเย็นเป็นสุขครับ แล้วก็ เรียกว่าคุ้มครองป้องกันภัยบ้านเรือนนะครับเนี่ยครับ ที่เราเข้ามาก็จะมองเห็นเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี 3 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวที่ไว้ นั่งของครอบครัวนะครับ ด้านหน้าครับผม แล้วก็ ด้านในจะมีห้องพระด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกจะเป็นโรงจอดรถ อันนี้ก็สมาชิกมาทักทายครับผม ออกนอกแล้ว <laughs> มานี่เร็ว ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะครับ เข้ามาก็รู้สึกถึงความร่มเย็นนะครับ ตัวนี้ก็หน้าบ้านหันทางด้านทิศใต้นะครับผม ลมเย็นเรียกว่าเย็นมากๆครับ แล้วก็ได้ข้อดีของต้นแผ่บารมีนะครับ ให้ความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ต้นไทรเกาหลีครับผม ร่มรื่นร่มเย็นครับ เข้ามาก็เป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่นะครับ ก็จะเจอห้องโถงนะครับ ตรงนี้จะเป็นพัดลมเพดานครับ ตรงนี้ก็มีแอร์ เรียกว่าติดไว้หลายเครื่องอยู่ครับผม ก็ อาจจะตอนนี้จะของจะเต็มนิดนึงครับผม ต้องขอประทานอภัยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน ทางด้านทิศใต้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำด้านนี้ แล้วก็ทางด้านห้องนอนทิศใต้จะเป็น ห้องนอนที่ว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับผม แล้วก็ทางด้านนี้ ด้านทิศเหนือจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นห้อง ทำงานได้ครับผม แล้วก็ทางด้านหลังครับผม ด้านหลังจะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวแล้วก็มีบานซิงค์นะครับ แล้วก็จะมี อ่างที่อ่างล้างจานนะครับผม ที่วางเตาแก๊ส ก็พร้อมใช้งานครับผม อันนี้ก็จะเป็นครัวฝรั่งนะครับผม ครัวฝรั่งก็จะมีตัวดูดอากาศครับผม พัดลมดูดอากาศนะครับ แล้วก็มีซิงค์ เรียกว่ามีครัว2ครัว เดี๋ยวเราออกไปชมด้านหลังกันครับผม เปิดออกมาก็เย็นเลยครับผม ด้านนี้ก็ออกมาด้านข้างนะครับ ทางด้านทิศตะวันออก ด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ ตัวบ้านก็อยู่ที่ประมาณ 150 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ พื้นที่ด้านโรงจอดรถก็อยู่ที่ประมาณ 60 ตารางเมตรครับผมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเนื้อที่ที่ว่าเหลือไว้ทำกิจกรรม ด้านหลังได้นะครับตรงนี้ก็มีทุเรียนอยู่ 3 ต้นครับผมแล้วก็มีน้อยหน่าฝรั่งนะครับ แล้วก็กล้วยแล้วก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม แล้วก็จะมีระบบ ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีเครื่องกรองน้ำครับผมเรียกว่าทำไว้ถูกสุขลักษณะเลยครับพร้อมรั้วรอบกำแพงสวยงามนะครับที่ดิน340 ตารางวานะครับ ขายเหมายกแปลงในราคา 3,200,000 บาทนะครับ ก็พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่ดินบ้านพร้อมที่นะครับเรียกว่าพร้อมเข้าอยู่340 ตารางวานะครับราคาขายเหมายกแปลง2โฉนดติดกันนะครับ ก็ขายอยู่ที่ราคา 3,200,000 บาทนะครับพร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็เดินทางสะดวกสบายครับห่างจากถนน3357นะครับเส้นราชบุรี โทษทีครับ3087ครับเส้นราชบุรีฝาปกก็เข้ามาเพียง1 กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากถนนเส้นรางม่วงถ้ำสิงโตทองก็อยู่ที่ประมาณ400 เมตรครับแล้วก็ห่างจาก เส้นบ้านรางม่วงนะครับหนองชนางเข้ามาก็400 เมตรเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็เข้าออกได้4ช่องทางนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ดินก็ขอบอกกันนิดนึงก็เป็น4ห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงใหญ่แล้วก็1ห้องพระนะครับแล้วก็2โรงจอดรถ แล้วก็พร้อม เรียกว่าเพื่อนบ้านแล้วก็แปลงติดกันนะครับ เนื้อที่ก็รวมกัน340 ตารางเมตร ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับที่ดินแปลงนี้สนใจก็กิ้งกลางมานะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆก่อนใครนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเอกสรวิศก็อยากจะหาสิ่งดีๆทุกท่านได้ดูได้ชมแล้วก็มาอยู่อาศัยเป็นเพื่อนบ้านเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับผมวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับติดตามชมใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ